เมตตานิพานังสุขโตจุติปัตโตเปตังปรชีวินังสุขโตจุติจิตตเมตตานิพานังสุขโตจุติปัตโตเมตังปรชีวินังสุขโตจุติจิตตเมตตานิพานังสุขโตจุติ พุทธังณ วันนี้ข้าพเจ้าลูกหลานและมขอพึ่งบุญญาบารมีผู้มีหูแก้วตาทิพย์ขอให้ได้บรรดลบันดาลเปิดทัจจักกตาเวสิบารมีธรรมขอบุญใดบารมีใดที่ลูกหลานได้มาขอในวันนี้ ตั้งแต่ภพชาติใดก็ดีอดีตชาติการก็ดีปัจจุบันการก็ดีอนาคตการก็ดีขอให้จับยุสู้ส่งได้สมมรรคสมผลสมคงมาตรปรารถนาด้วยอิติปิโสภควาอมองอามูมามุนมามูลทั้งหลายจงมาเกิดแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิวลีจะมหาเทโรเทวตารรปุสิโตโสระโหปัตยาทิมหิอัฏฐามิสัพพทาสิวลีเทระสะเอตังคุณังเทระพังภวันตุเมนะมะพะทะนะโมพุทธายะวิรัตโยละโครยังวิระหิงสาวิรัตสีวิรัตสาวิระหิทิโยพุทธสามานิมาพุทธสวาหุม นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิด เปิดโลกอรหันต์ จุติจุตังเขาการมัสการองค์ปู่ฤาษีร้อยแปดพระองค์คงทรงศีลคุณธรรมคุณพระพุทธเจ้าและก็คุณธรรมเจ้าองค์นาคีนาคาทุกรูปทุกนามที่ได้กล่าวนามก็ดีไม่ได้กล่าวนามก็ดีสุขขอบครอบจักรวาลผู้มีอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์ขอให้ได้บรรดาลบุญญาฤทธิ์นั้นจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าลูกหลานด้วยเถิดพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดเปิดโลกอรหันต์จุติจุดเจ้ากระหม่อมจอมขวัญสื่อจิตธาตุ ข้าพเจ้าในการลอยลำขบถวายแก่เทพเทวดาเหล่าเทวดาอยู่ในโคนต้นไม้ณแห่งนี้ขอบุญใดบารมีใด
มันแบตมันน่ะนะ
แบตอ่อน
เอาบ่ได้เห็นฟ้อนโดนแล้วเด้อปู่เด้อย่าเด้อ
มาบ่ล่ะมาบ่
ขอโชค
มานั่ง
เอาให้สามตัวตรงๆเด้องวดนี้
พี่น้องค่ะยาสิบอกให้สาม ตรงนะคะพี่น้องรอติดตามรับชมเนาะค่ะพี่น้องว่า ปู่สิให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง
เสียดายเด้ เฮ็ดเฮ็ด
<laughs>
เสียดายเสียงบ่ดัง
ไปพาไปเต้น จะพาไปเต้นหมู่เนี่ย มวนพี่น้องมวนจวดสามตัวแห้งๆ
หลายงวดแล้วปูบ่ได้มานี่เนาะ
อ่า ยาเพิ่นมักมวนตะปูยาอยู่นี่ แตกสามตัวรวด
เสียงเพลงว่าแตกสามตัวแตกสามตัว ไปใส่กันบ่ฟ้อนเพราะมันปู่ผาแดงครับ
คันบ่คันคันบ่ป้อนของปลอมอะ
ของปลอม
เป็นฟ้าเขียว
เป็นฟ้าเขียว
เอามาฟ้อนในฟ้าเขียว
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด นานได้แล้วบาทนี่
นั่นนั่นนั่นปูเขียนละเขียนตัวใดเนาะปูใด
เนาะ อ้าวพี่น้อง
เอา
จังค่อยเบิ่งพร้อมกัน
เดี๋ยวค่อยเบิ่งน้ำกันครับ ให้ปูมันเขียนมันออกบนนอกปากกาเนาะ
ออกอยู่
เด่น ห้า
เด่นห้าแล้วครับ
เด่นห้าแล้วนะครับ
อ้าวเหลียวเห็นแล้ว
เขียนไว้เด้อครับเด่นห้าครับ
เอาพี่น้องเขียนตามคำบอกนะครับ
ได้หาตัวหนึ่งแล้ว
ได้หาตัวนึงแล้ว
บาทนี้สิคว้านเอาตัวที่สองบาทนี่
ปูเห็นแล้วหาครับเด่นห้าแล้วครับ
อย่าว่าหาศูนย์เด้อ
ซื้อบ่ได้ติ
ว้ายมันสิจัดหนักแล้ว
อาจารย์ใดก็มีแต่ศูนย์กับหาศูนย์กับหาก็ล่องมือกันแล้วกันบ้านกัน
อืม เนาะ ถ้ามาตัวนึงอันอันรถดี
ขณะนี้กำลังถ่ายทอดสดพร้อมกันเด้อพี่น้องถ่ายทอดสดพร้อมกัน
มาอีกแล้วบาทนี้พี่น้อง
นะครับ
ถ่ายทอด
ศูนย์ห้าหนึ่งเห็น
แม่น
ศูนย์หาหนึ่งครับ
บ่ บาท ศูนย์หาหนึ่งโอ้ยศูนย์หาหนึ่งนี่ห้าบอกว่าอย่าว่า
ศูนย์หาเออเขียนไว้ครับ
นี่คือตรงคักแท้
ศูนย์เด้อว่าสั่น
อย่าว่าศูนย์หาเด้อว่าซั่น
แมนดีๆนะครับศูนย์ห้า
ศูนย์หา
คือตรง
หนึ่ง
หนึ่ง
คักแท้วันเนี่ย
นะครับ
ว้ายวนสีมาเข่าอันหนึ่งศูนย์อาจารย์
จัดหนัก
จวดจวดพี่น้องจวดศูนย์หาหนึ่ง
สบนอบาน
เอาพี่น้องบ่เห็นภาพบ่เดี๋ยวนี้
เออออกอยู่เนาะ
คือว่าทำไมไม่เห็นเลยว่าสั่นเดี๋ยวตัวเลขติดที่หลังนะครับตัวเลขที่หลังนะครับ
ออกอันนี้ละโอ้ยขนลุกลี้
ครับตอนนี้ปูเพิ่นล่ำอยู่ครับ
ให้ปู ให้ปูเพิ่นล่ำก่อนนะครับ
เอาอย่าเฝ้าไปกวนสมาธิปู
ใจเย็นๆ อันนี้ภาคให้ฟังซะก่อนนะครับ
โอ้ยขนลุกอืมโอ้ยจำไม่ทานซื้อลอตเตอรี่ไว้
พี่น้องเขียนไว้ก่อนก็ได้เด้อครับ เด่นห้า
สามตัว
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่งเน้นๆครับ
เออ
มาแล้วอีกแล้วพี่น้อง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วสองตัวนะคะพี่น้อง
โดนปานใดก็รอได้จ้าของดีว่าสั่นแม่นจ้า
สองตัวนะคะพี่น้อง
แปด
แปด
ห้า
ห้า
ว้า
หนึ่
หนึ่ง
งมาอีกแล้วแปดห้าพี่น้อง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งวงกลม
วงกลมนะครับหาหนึ่ง
วงกลมห้าหนึ่ง
เข้ากับเลข
วัดเลยเนาะค่ะ เพราะว่าพุ่มพุ่มมาจงรับเพิ่น
แอน
ว่าขนลุกคือตรงกันแท้
แปดห้าหนึ่ง
ตรงกันกับยามพ้อง ตรงใจที่คนลูกแล้วงานพ้น
ตรงใจเลขมาก
อย่าวางยามาเด้อ
ยามาเราบอกว่ายามาเราบอก
ยามา ยามาลงของบ้านด้วย
เห็นเห็นกล้องลงไฟแล้วดิ
พี่ลง
แต่เขาว่าใจบุญพารวยคนนี้เนี่ยยามาดี
ว้าวอันนี้นี่ยาลง
ไม่แล้ว
คนลุกเห็นปูเขียนคนลุก ยาจะลงช่องผ้ารวยแล้วเด้อค่ะ
ต่อไปอาจจะเป็นล่างนะครับ พี่น้องเขียนตามคำบอกนะครับ
ออกรถ
เด่นแปด
เด่นแปด
จะว่าแปดหาเด้อบาทนี่ สามแปด
แปดสามสามแปด
สามแปด
แปดเก้า
แปดเก้า ล่างบปู
ล่างเด่น
เก้าจะเข้า
หรือสองตัว
เฝ้าจะเฝ้าให้ผู้คน
โอ้มี
โอ้ล่างนั่นผู้เขียนให้แล้ว
ล่างแล้ว
แม่
ล่าง
นะครับ
นี่หลี
ล่างเด่นแปด บนเด่นห้า
ล่างจับคู่ให้แล้วนะครับสามแปดแล้วก็แปดเก้า
เด่นแปดล่าง บนเด่นห้า
ในส่วนสองตัวบน
โอเค
ห้าหนึ่งห้าเจ็ด
แถมแถม
แถม
ตัวรองตัวรองคือห้าเจ็ด จักแมนโมแมนบรรยายไปก่อน
สามตัวเก้าสี่เก้า
เก้าสี่เก้าเก้าห้าเก้าเลขนาพี่น้องเลขนาเลขท้ายเด้
เห็นบ่ มันรับถอยหลังมันจะหยุดแล้วแปดนาที
อนะครับสามตัวสองสามตัว
สามตัวหน้าสามตัวท้าย
ลอตเตอรี่ครับเลขลอตเตอรี่เลขหน้าเลขหลัง
ครับ
ผู้นี่ถือเรื่อย ถูกเกือบทุกงวดเด้อเลขหน้าเลขหลัง
เก้าสี่เก้าเป็นหยัง
ครับ
เก้าสี่เก้า
ได้งวดละแสนสิบงวดล้านพี่น้อง
ปูก็จะแม่นฟ้อนงามเนาะว่าซั่น
ไหนสามแปดกับแปดเก้าตัวน่ะ
เอฟซีว่า
ไม่ใช่เลขหน้าสามตัวน่ะ
โอ้ยแอวปูดีปานนี้สามตัวแตกคัก
อ๋อเก้าสี่เก้ากับอะไรนะ
จะได้ลำโพงๆโอ
ลำโพงบ่เห่าปานใดเนาะเก้าห้าเก้า
้ ยข่อยเสียดายเอาติดรถมานำเด้ ใจตรงใจหลายคนหลายท่านอยู่บังอยู่บังอยู่
บังกล้องบังกันครับ
เอาเบิ่งทางพี่นะครับ
กล้องบังกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ่งที่ละคนก็ได้ครับ
เอา
เดี๋ยวจดลอกออกจากปูก็ได้ มันค่อยสิบ่บังกัน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอาลอกเอาลอกเอา
มันมันแดด รู้สึกปูยางมะฮมดิบ
มันเหลี่ยมบ่ถือแดดเดี๋ยวเราค่อยลอก
เดี๋ยวค่อยค่อยนั่นกันแล้วกันพี่น้อง
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็ได้
ค่อยเขียน
ค่ะก็สรุปตัวเลขเนาะค่ะสำหรับปู่ผาแดงเนาะค่ะ บนเด่นห้าเนาะค่ะศูนย์ห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งเนาะค่ะ วงกลุ่มเมืองเกิงให้เลขก็คือหาหนึ่งเนาะค่ะคือตัวเด่นเนาะค่ะตัวร่องก็คือหาเจ็ดนะคะ ล่างเด่นแปดเนาะค่ะ สามแปดแปดเก้าเนาะค่ะส่วนสามตัวเก้าสี่เก้าแล้วก็เก้าห้าเก้านี่ คือรางวัลเลขถ่ายกับเลขหนาเนาะค่ะลองลองพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องจี๊ดพารวยแม่นางพารวยนำเด้อค่ะ ถ้าคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านถูกหวยรวยเงินทองนะคะ ในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ